สวัสดีครับผมรัฐพลคำแก่นนะครับครูโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับวันนี้ จะมา นำเสนอนะครับวิธีในการเข้าร่วมพิธีเปิดนะครับ งานประชุมและอบรมวิชาการนะครับนักเรียนห้องเรียนพิเศษกลุ่ม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะครับโดยใช้โปรแกรม steamyard นะครับ โปรแกรม steamyard นะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการไลฟ์นะครับในงานนะครับผ่าน Facebook นะครับซึ่งจะเหมาะสมกับงานพิธีเปิดต่างๆนะครับ ซึ่งตัวหน้าโปรแกรมนะครับในจุดนี้จะเป็นส่วนของผมที่ควบคุมอยู่ที่โรงเรียนนะครับทีนี้ในส่วนของ ตัว คำเชิญนะครับไปยังท่านประธานนะครับแล้วก็แขกผู้ร่วมงานนะครับ อันนี้คือเมื่อเข้าหน้าในหน้า steamyard นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับตัวนี้จะเป็นในส่วนที่จะควบคุมเองนะครับ อพอถึงในวันที่หกกันยายนนะครับวันจันทร์ที่หกกันยายนนะครับตัวผมนะครับจะส่งคำเชิญนะครับ ไปยังผู้ร่วมงานนะครับก็จะ copy ลิงก์นี้นะครับส่งไปให้นะครับผู้ประสานงานต่างๆนะครับอาจจะเป็นช่องทางไหนก็ได้นะครับทาง Messenger อีเมลหรือ Gmail ก็ได้นะครับสมมติว่าผมส่ง ลิงก์ตัวนี้นะครับ ไปให้ตัวผมเองนะครับ ผม copy ลิงก์มาแล้วนะครับก็จะเป็นลิงก์ตัวนี้นะครับถ้าใช้งานในคอมพิวเตอร์นะครับก็ คลิกนะครับลิงก์ตัวนี้ได้เลยนะครับผมจะทดสอบนะครับ เปิดใช้งานในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับเป็นอีก คล้ายกับว่าผมเป็นแขกผู้ร่วมงานนะครับเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับในตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับก็จะให้เรานะครับเปิดกล้องนะครับแล้วก็ เปิดไมค์นะครับในที่นี้ถ้าเราไม่ได้ใช้ไมค์นะครับเราก็สามารถปิดไมค์ก่อนก็ได้นะครับหรือจะเปิดเข้ามาก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าตัวผมเองก็ จะเป็นผู้ควบคุมอยู่ด้านหลังนะครับสามารถเปิดหรือปิด กล้องของผู้เข้ามาร่วมงานได้นะครับ เดี๋ยวผมจะจัดการตามคิวนั้นนะครับแล้วก็เปิดกล้องเปิดไมค์เข้ามาเลยก็ได้นะครับแล้วก็เข้าสู่สตูดิโอนะครับ ครับผมเมื่อเข้าสู่สตูดิโอนะครับอ่าอันนี้จะเป็นตัวผมนะครับซึ่งมีอยู่สองคนนะครับอ่าถ้าเป็นผู้ร่วมงานเข้ามาก็จะเป็น ผู้ร่วมงานเข้ามานะครับเรียงอยู่ในนี้นะครับอ่าเรียงลำดับอยู่ในนี้นะครับทีนี้ถ้าผม อ่าส่งลิงก์นะครับผู้เข้าร่วมงานนะครับสามารถใช้สมาร์ทโฟนนะครับเข้ามาร่วมงานได้นะครับเดี๋ยวผมจะสะท้อนหน้าจอมือถือของผมนะครับเข้ามาในการบันทึกหน้าจอครั้งนี้นะครับก็คือหน้าจอ iPhone เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องของผมนะครับ เราสามารถเข้ามา ใน โดยใช้มือถือได้นะครับอ่าแล้วก็เข้าไปที่ ลิงก์ที่ผมส่งให้นะครับลิงก์ที่ผมส่งให้ก็จะเป็น ลิงก์ตัวนี้นะครับอ่าทีนี้คำแนะนำนะครับถ้าเราใช้ มือถือที่เป็น อ่า iOS นะครับ เบราว์เซอร์ที่เรา ควรจะใช้เปิดก็คือ Safari นะครับ ถ้าเป็นมือถือที่เป็น Android นะครับ ก็ใช้เบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome นะครับ นี่นี่เป็น iPhone นะครับ ผมก็ก๊อปมาเอาลิงก์มาวางที่ Safari นะครับ แล้วก็กด Enter เข้าไปนะครับ ต่อสักครู่ครับ เมื่อเข้ามาถึงโปรแกรมหน้า StreamYard นะครับ ตัวโปรแกรมเองจะขออนุญาตใช้กล้องนะครับ เราก็เปิดไมค์แล้วก็กล้องนะครับ แล้วก็ขอ เปิดไมค์และกล้องก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ไอตัวกล้องเองนะครับ เราสามารถเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็เราสามารถ ตั้งค่ากล้องได้นะครับโดยแตะเข้าไปตรงรูปของเครื่องมือนะครับ แล้วก็เข้าไปที่แคมเมรานะครับ เราสามารถเปลี่ยนเป็นกล้องด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะครับ เปลี่ยนเป็นกล้องด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ หรือเราจะวางกล้องในแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับ วางกล้องในแนวในแนวแนวนอนแบบนี้นะครับ แล้วก็วางบนโต๊ะทำงานได้เลยนะครับ ก็เซตให้ กล้องอยู่ตรงกลางลักษณะอย่างนี้นะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือการใช้การตั้งค่านะครับ โปรแกรม StreamYard ในมือถือเสร็จแล้วแล้วก็ พิมพ์ชื่อของเรานะครับใส่ลงไปนะครับ แล้วก็กด Enter Studio ครับ เมื่อเข้ามาใน Studio นะครับ เมื่อเข้าใน Studio ผมขอปิดไมค์นิดนึงนะครับ เพราะว่าเสียงมันจะเป็นลูปในการบันทึกเสียงนะครับ เป็นลูปในการบันทึกเสียงนะครับ เมื่อเข้ามาใน Studio จะเห็นว่า ลักษณะนี้นะครับ เมื่อเข้ามาใน Studio ตัวผมเองนะครับ จะเป็นผู้ควบคุมนะครับ เป็นผู้ควบคุมในการในลำดับการ เข้าไปในพิธีถ่ายทอดสดนะครับ ซึ่งในการไลฟ์พิธีนั้นตรงนี้จะเป็นหน้าจอหลักครับ หน้าจอใหญ่จะเป็นหน้าจอหลักนะครับ เมื่อถึงลำดับของการจัดงานนะครับ ผมก็จะแอดผู้เข้าร่วม งานนะครับเข้าไปในระบบถ่ายทอดสด นะครับ ผมสามารถแอดผู้เข้าร่วมงานเข้าไปในระบบถ่ายทอดสดได้นะครับระหว่างการ จัดงานนะครับ ก็จะมีการอาจจะมีการแสดงนะครับ ก็จะมี คลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ในการ เปิดนะครับ ในการเปิด นะครับ ผมก็จะรันงานไปนะครับ ส่วนผู้เข้าร่วมงานนะครับ ก็ สามารถเข้าร่วมงานได้ ปกตินะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้ เป็นผู้ร่วมงานที่อยู่ด้านข้างนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจังหวะนั้น การถ่ายทอดสดนะครับ การลำดับของงานมันเป็น อย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นในการเข้า การนะครับและนำเสนอผลงานของ นักเรียนห้องเรียนพิเศษ เครือข่ายภาคอีสานตอนล่างนะครับ ก็จะใช้โปรแกรม steamyard นะครับ ในการนำเสนองานครับนั้น การเข้ามาใน conference ของการเปิดงานก็จะมีวิธีคร่าวๆตามนี้นะครับหากมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถติดต่อผมมามาได้โดยตรงนะครับหาก ข้อสงสัยประการใดนะครับ หวังว่าคลิปครั้งนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ในการ <laughs> เข้าร่วมงานของโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยของเรานะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ